มันจะมีส่วนประกอบในอาหารเสริมตัวหนึ่งที่ผู้ผลิตอาหารเสริมเองอะถ้าเห็นแล้วก็ไม่อยากกินเลย แต่มันใส่กันเยอะแล้วก็เอามาทำให้คนอื่นกินเนี่ยโคตรเยอะเลย เหตุผลง่ายๆเลยนะ ไอสารตัวเนี้ยเมื่อใส่ไปในพวกอาหารเสริมชงดื่มที่สำเร็จรูปแบบฉีกซองแล้วก็เอาน้ำร้อนใส่เนี่ยคนๆแล้วยิ่งใส่มันยิ่งอร่อย และที่สำคัญเลยอ่ะมันราคาถูกด้วย มันไม่เพิ่มต้นทุนของสูตรเลยดีไม่ดีอ่ะลดต้นทุนด้วย อย่างตอนนี้โกโก้ราคาโลละตั้ง ห้าร้อย นะ ชาเขียวก็แบบเป็นพัน กาแฟก็แพงขึ้นมาเยอะ เพราะนั้นยิ่งใส่สารตัวนี้ลงไปยิ่งลดต้นทุน ยิ่งใส่มันเยอะมันยิ่งอร่อยอีก พออร่อยปุ๊บคนก็ชอบกินกันอีก มันจะมีอะไรดีขนาดนี้โรงงานก็ชอบเจ้าของแบรนด์ก็ชอบ ลูกค้าก็ชอบ แต่สิ่งที่เขาไม่บอกคุณอ่ะคือไอ้ส่วนประกอบเนี่ยมันไม่ดีต่อสุขภาพถ้าคุณกินไปเยอะๆ สิ่งนั้นอ่ะมันก็คือครีมเทียมหรือ non dairy creamer อยากให้พลิกฉลากอาหารเสริมที่คุณมีอยู่ที่บ้านอ่ะลองดูซิว่าด้านหลังอ่ะมันมีส่วนผสมของตัวนี้อยู่ไหมก็คือครีมเทียม ถ้ามีคุณจะตกใจเพราะมันใส่กันแบบ ห้า กรัม เจ็ด กรัม เก้า กรัม คือใส่ปริมาณมากมากกว่า active ingredient ด้วยซ้ำคือสมมุติว่าคุณมีโกโก้ชงดื่มมันอาจจะใส่โกโก้ ห้า กรัม ใส่ครีมเทียมไปเลย เจ็ด กรัม ก็เป็นไปได้ ครีมเทียมเนี่ยมันคือไขมันผง มันเอาน้ำมันมาทำให้เป็นผงโดยผ่านกระบวนการทางเคมี แล้วก็ใส่สารปรุงแต่งอื่นๆเข้าไป ซึ่งบางเจ้าเนี่ยอาจจะเอาน้ำตาลใส่เข้าไปด้วย เอาน้ำตาลบดแล้วก็ใส่เข้าไป เพื่อให้รสชาติมันกลมกล่อมมันนัวขึ้น ถามว่าไม่ใส่ครีมเทียมได้ไหมก็อย่างที่ผมบอก เพราะยิ่งใส่มันยิ่งอร่อย ทุกคนก็ชอบหมดทำไมจะไม่ใส่ อันที่สองก็คือว่าราคามันถูก พอยิ่งใส่เยอะมันยิ่งลดต้นทุนการผลิตของสูตรลง ผู้บริโภคก็ชอบ เพราะว่ามันพอไปชงปุ๊บมันอร่อยมันเข้มข้น แต่สิ่งที่เขาไม่บอกคุณก็คือตัวนี้มันเป็นไขมันล้วนๆ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของครีมเทียมอาจจะเป็นไขมันทั้งหมดเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณชงเครื่องดื่มกินหนึ่งแก้วแล้วคุณได้ไขมันไปเก้ากรัม ผมถามทีว่าสำหรับคุณมันดีต่อสุขภาพไหม และบางคนกินอาหารเสริมชงดื่มตัวเนี้ยกินกันทุกวันเลย พวกโกโก้ผอม กาแฟผอมอะไรเนี่ยมันใส่ครีมเทียมกันเยอะ แล้วผมถามว่าจะผอมจริงเหรอ ผมกล้าการันตีได้เลยว่าคุณไม่เคยได้ยินใครออกมาบอกว่าครีมเทียมยิ่งกินเยอะยิ่งดีต่อสุขภาพ แต่หลายๆ คนไม่รู้ว่าเฮ้ยครีมเทียมเนี่ยมันใส่อยู่ในอาหารเสริมที่เรากินทุกวันนี้อยู่เยอะมากๆ เพราะฉะนั้นลองกลับไปพลิกดูนะครับว่ามีหรือเปล่า ถ้ามีเนี่ยลดการกินได้ก็ดี หรืองดการกินไปเลย ก็ยิ่งดีต่อสุขภาพเท่านั้น